โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมเริ่มไปอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft ชิลเลอร์ใน part ที่สามกันแล้วไอ้เอาไม่โดนไหม อะไร creeper อย่าเพิ่งระเบิด อย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดอย่าตุ้มตามเราได้ไหมเพื่อนนี่เราตาย ต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยครับผมเห็นแบบว่าน้องๆคอมเมนต์กันเยอะมากเลย พี่เวฟครับพี่เวฟครับ <laughs> ในรูปอะครับพี่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  ก่อนที่จะรูปหนูกูไปไหน เอ้า ลูกพ่ออยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะอยู่ในนี้ป่าวะทุกคน มีแต่อีกา เอ้าหนูกูไปไหนอะ เอ้า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันยังอยู่ใน อ๋อ ผมว่านะทุกคน กูว่านะ ใช่ปะ คิดเหมือนผมไหม <laughs> ทุกคนคิดเหมือนผมอ๋อโอ้โหนึกว่าตกน้ำตายแล้วลูกเอ้ยแหม มึงได้แอบอู้ได้เก็บของได้เก็บของโอ้โห นึกว่าตกน้ำตายไปแล้ว โอ้โถกูก็ตกใจนึกว่าเองตายโอเคทุกคนต่อจาก part ที่แล้วอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันอยู่ในมือกูได้ไง แล้วผ้าเองอยู่ไหนแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลจอห์นนี่ จอห์นนี่อยู่ไหนเลิกตอนนี้จอห์นนี่อยู่ที่เดิมเดี๋ยวนะเราต้องคลิกขวาอ๋อ เหมือนตอนนี้เขาจะว่างว่ะทุกคนเหมือนเขาจะไม่ทำงานให้เราแล้วว่ะเหมือนเขาเหนื่อยเหรอหรือไง ฮะขี้เกียจทำไม่เป็นไรไม่เป็นไร พ่อทำเองก็ได้แล้วพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวลืมตั้งค่า ตั้งค่าการควบคุมก่อนตั้งค่าการควบคุมเราต้องตั้งค่าตรงไหนวะ ตัว E อ่ะนี่โอเคแล้วก็กดตุ่ม โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมผมว่าเราจะมาทำการ ฟาร์มเรียกว่าฟาร์มวัวกันเว้ย เออเดี๋ยวใน part นี้เรามานั่งทำฟาร์มวัวดีกว่าซึ่งตอนนี้วัวเราก็มีนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปว่าเราต้องปลูกอ้อยด้วยเนาะเพราะมันจะมีวัวกับอ้อยใช่ไหมที่เราต้องการหนังนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาทำกันเออมีน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับทำไมถึงไม่ทำให้ไอ้หนูเฟรมขี้เกียจได้กลายเป็นไอ้นี่สักทีกลายเป็นอะไรนะคนตัดไม้เออผมว่าเราก็น่าจะทำเนาะแต่ว่ามันจะต้องใช้ขนแกะสีทุกคนเดี๋ยวนะขอดูก่อน มันเหมือนจะต้องใช้ขนแกะทำเป็นสีดำแล้วก็สีแดงเว้ยเราถึงจะสามารถทำเป็นแบบว่า คนตัดไม้ได้ไม่ใช่คนเดี๋ยวดูว่าอะไรวะหนูเออเราจะสามารถทำเป็นหนูตัดไม้ได้ แล้วหนูเป็นไรอ่ะลูกทำไมมึงอู้จังเลยอ่ะ อันนี้ที่เขามายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาไอ้นี่บ้านเขานะทุกคนนะที่เขามายืนอยู่ตรงนี้นิ่งๆนี่เพราะว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะเขาอ่าอยู่ใกล้บ้านเขาไว้อ่า อันนี้ทำอะไร เนี่ยแล้วมันก็จะนิ่งอีกแล้วกูว่าเนี่ย ผมว่าเราต้องแยกส่วนวะเนาะ ไอ้ตรงบ้านก็ตรงบ้านไอ้ตรงหีบก็ตรงหีบอะเออเราจะต้องแยกให้เขาอยู่แล้วก็มีอีกามาขโมยข้าวแดกด้วย โอเค ช่างมัน ป่ะเดี๋ยวเราไปหาขนแกะกันเดี๋ยวทุกคน สิ่งที่เราต้องการสำคัญที่สุดเลยก็คือ ขนแกะเดี๋ยวว่าเราจะต้องให้หนูเนี่ยเขามาช่วยเราในการตัดต้นไม้ หนูตัดต้นไม้ไปแล้วรอดูเลย เดี๋ยวนะจำได้ว่าเรามีแกะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมตรงนู้นใช่ไหมที่เราไป part ก่อนรู้ไปตอนไหนวะ อ๋อ กูไปคนเดียวนี่หว่าไม่ได้อัดคลิป <laughs> ใช่ปะคือ part ที่แล้วไม่ได้อัดคลิป แล้วก็เดี๋ยวกูว่านะ ถ้าเกิดว่าปล่อยตัวนี้ไว้มันกัดแกะตายแน่ทุกคน อืมไม่ต้องมาเกิดตรงนี้เลย เดี๋ยวแกะหายโธ่ไว้ใจบ่ได้ เดี๋ยวนะมันต้องการเท่าไหร่อ่ะ ต้องการประมาณหกอัน โอเคหกอันกับการที่เราจะทำให้หนูเรามีอาชีพเป็นเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนตัดไม้ โอเค ตอนนี้เราได้หกอันแล้วครับ ต่อไปเราก็เหลือแค่ปลาหมึกใช่ไหม คือเราต้องใช้ปลาหมึกในการที่เราจะทำสีดำ เออ เราต้องใช้ปลาหมึกด้วยแต่เอาสีแดงไปด้วย สีสีแดงต้องการเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สีแดงต้องการสี่ สีดำต้องการสอง โอเค อีสี่ ผมไม่แน่ใจว่าหนูเนี่ยมันสามารถบังคับให้วัวผสมพันธุ์ได้หรือเปล่าอ่ะทุกคน อันนี้อาชีพอะไรวะ เกี่ยวข้าวอ่ะ อันนี้มันแปลว่าอะไรทุกคนช่วยอ่านให้หน่อยดิ มันคืออะไรอ่ะ มันคือแบบทำให้เราเกี่ยวข้าวได้ดีขึ้นหรือยังไงวะ นี่ไง โอเค เจอแล้วไอ้ไอ้ปลาหมึก เราจะเอาปลาหมึกไปประมาณสักสองอันก็พอแล้ว เดี๋ยวว่าเราทำหน่วยพิทักษ์ป่าเราเดี๋ยวนะ พิทักษ์เก็บป่า ไม่ใช่พิทักษ์ป่า เราต้องเรียกว่าปล้นป่า เดี๋ยวเราจะให้หนูลองมาขุดต้นไม้ดู ผมไม่แน่ใจว่าหนูเขาจะสามารถทุบต้นไม้แล้วแบบทีเดียวได้ทั้งต้นเหมือนเราหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเคยทดลองมามันก็ได้นะ แต่ตอนนั้นผมทดลองในเวอร์ชันเก่าไง เออ เราจะมาทดลองดูว่าหนูน้อยเฟรมของเราเนี่ยเขาจะขยันทำงานหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องปล่อยเขาไว้ด้วยแล้วกันเนาะ แต่ว่าเราจะไม่ให้เขาอยู่จนจนดึกเนี่ย เพราะว่า monster อย่างเช่นซอมบี้อย่างเงี้ยมันกินหนูเว้ย เออ มันกินหนู เดี๋ยวมันจะกินหนูเราตายใช่ แล้วก็ part ก่อนมีน้องว่าพี่เวฟครับไหนรูป อ่ะเดี๋ยวขึ้นได้ใหม่หนึ่งสองสามอ่ารอบที่แล้วกูลืมใส่ <laughs> รอบที่แล้วเห็นป้ามันขึ้นว่าเฟรมจมน้ำอ่ะ เออ นั่นแหละ คือรอบที่แล้วกูลืมใส่รูปเฉยเลยเขินเลยกูพี่บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ เราต้อง craft เป็นสีแดงแล้วก็สีดำโอเค แล้วก็จะต้องมีต้นอ่อนต้นไม้ด้วยฮะ ต้นอ่อนต้นไม้ในบ้านเรามีไหม ต้นอ่อนต้นไม้ในบ้านเหมือนจะไม่มีเลยว่ะ แล้วก็มันต้องใช้ขวานด้วยอันนึง ขวานเดี๋ยวเราได้ทำอาชีพแน่นอนไอ้หนูเฟรมเดี๋ยวนะเราต้องใช้ต้นอ่อนต้นไม้ต้นอ่อนต้นไม้นี่เหมือนเราจะใช้ต้นอ่อนอะไรก็ได้นะทุกคนงั้นเราก็จะเอาต้นอ่อนนี้เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนแล้วกันส่วนไอ้เจ้าหนูเจอรี่ตรงนี้เราจะปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะเขาไม่ค่อยเก็บงานทำงานเลยทุกคนดูสิเพราะว่าเหมือนมันจะมีตรงนี้ทำให้เขาบั๊กเราต้องไปขยับเขาหน่อยเขาถึงจะทำงั้นก็ปล่อยเขาก่อนเดี๋ยวเราค่อยสร้างแบบว่าให้มันเข้ากับตัวเขาผมว่าเราทุบเลยก็ได้มันง่ายดิอ่ารู้สึกไวใช่ไหม <laughs> เออกูรู้สึกไวไวมาเดี๋ยวเราจะคราฟเป็นเจ้านี่ฮะอาชีพขวานเราขาดอะไรอ๋อเราขาดนี้เรานี้เราสับอ๋อเราขาดชีสเราขาดชีสเราชีสไว้ในบ้านใช่ไหม This is the sheet come on ชีสโอเคแล้วก็มาเน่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 เจ้าหนูเฟรมเดี๋ยวนะเราต้องเอาเขาออกมาก่อนแล้วก็ปรับให้เป็น follow me กดติดตามตามไหมเออวันนี้ขยันว่ะโถ่เอ้ยนึกว่าจะไม่ขยัน <laughs> รอบที่แล้วทำกูหน้าแตกนะมึงเนี่ยยืนนิ่งๆเนี่ยกูเกลียดเหลือเกินเดี๋ยวนะเราจะคราฟเป็นไอ้เจ้านี่ฮะทุกคนโอเคเราได้อาชีพให้เขาแล้วนี่ใจเย็นลูกใจเย็นเราจะใส่อาชีพเขาด้วยการที่เราคลิกขวาแล้วก็ใส่อาชีพตรงช่องไหนก็ได้เห็นป่ะหนูมันจะกลายเป็นอาชีพตัดต้นไม้แล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเออมานี่ลูกมานี่มานี่เดี๋ยวเราต้องทำหีบใส่เขาด้วยแล้วก็ผมกลัวเขาตกไอ้นี่ตายว่ะทุกคนมันตกจากที่สูงตายนะเว้ยหนูอะเออเฮ้ยอ้าวชีสหายเดี๋ยวนะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำเราจะต้องทำหีบไว้เขาด้วยทำหีบไว้ตรงนี้แล้วก็ไอ้หนูเนี่ยมันสามารถเจาะบ้านอยู่ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นผมจะคลิกตรงนี้ให้เป็นบ้านเขาแล้วกันเนาะมาอันดับแรกเราต้องคลิกขวาหนูแล้วก็คลิกขวาตรงนี้แล้วก็ให้หนูเนี่ยเซตตรงไม้โอ๊กแปรรูปตรงนี้เป็นบ้านนะครับโอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ้านของเจ้าหนูตัวนี้แหละโอเคแล้วก็อ่าเราต้องมาคลิกขวาตรงกล่องแล้วก็กดอะไรข้างบนสุดเพื่อให้เขาเนี่ยเก็บของแล้วมาใส่ในกล่องนี้กล่องนี้จะเป็นของเขาตัวเดียวเนาะแล้วเราก็จะปรับให้เขากลายเป็นทำอาชีพเอ๊เรียบร้อยหนูตัดไม้ว่ะ เออทั้งได้ทั้งต้นวะอุ้ยทั้งต้นด้วยนอเห็นว่าเขาก็จะตัดไม้แต่ว่าผมว่ามันจะดีกว่านี้เว้ยถ้าเกิดว่าหนูมึงเป็นไรโอ้โหเดินติดหญ้า What โอ้โหแล้วแบบเคลียร์ใบไม้ด้วยนะวิ่งงานดีว่ะคือแต่ผมกลัวเขาตกน้ำตายว่ะทุกคนผมว่าเราต้องปิดบ่อน้ำนี้ไปก่อนว่ะเออกูว่าไม่นานหรอกไอ้ตัวนี้มันจะตกน้ำตายอืมหนูมันแพ้น้ำอ่ะมันโดนน้ำแล้วมันตายอ่ะอะไรวะ Yo what's up bro ทำไมพวกนายมายืนมองเราอย่างนี้ล่ะเพื่อนฮะเราควรต้องสั่งโอ้ยเจ็บเราควรต้องสั่งสอนพวกนายแล้วนะอย่ามายืนมองกันอย่างนี้สิใจคอไม่ดีเลยโอเคเรียบร้อยนี่เห็นไหมเขาจะตัดไม้แล้วก็มาใส่ในนี้เห็นไหมได้เจ็ดบล็อกแล้วก็จะใส่ไปเรื่อยๆเห็นไหมตรงนู้นตัดอยู่อุ้ยแต่สองต้นเลย <laughs> โอ้ใช้แรงงานหนูเออไปเลยลูก เออไปเลยไปเลยเดี๋ยวพ่อแจกชีสเออเดี๋ยวแจกชีส เดี๋ยวคืนนี้พี่พ่อจะให้เองกินชีสนะเองทำดีอุ้ยเดี๋ยวมืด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 ไอ้ตัวนี้เราชื่อว่าหนูเฟรมแล้วกันนะหนูบ้านเฟรมใช่แล้วก็เหมือนจะหนูพวกเขาเนี่ยมันจะคือถ้าเกิดว่าเราเซตบ้านให้เขาแล้วเนี่ยเราสามารถให้เขาแบบอยู่แบบฟรีๆได้อ่ะแต่คุณนอนไม่ได้ได้ไงวะอ๋อกำลังมืดกำลังมืดเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเราด้วยดีกว่าทุกคนผมว่าเรามาสร้างบ้านเราดีกว่าเนาะใน part นี้ผมว่าผมนั่งสร้างบ้านแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาจัดสรรปันส่วนแต่ทีละอย่างเนาะเดี๋ยวผมว่าผมจะย้ายสร้างบ้านไปตรง บ้านเราต้องสร้างตรงนี้ดิ เออตรงนี้สักที่อ่ะเออเราต้องสร้างบ้านแบบว่าแล้วมันจะสร้างบ้านยังไงให้เหมือนบ้านหนูวะ หรือว่าเราจะอยู่ในรูดิ <laughs> เออว่ะผมว่าเราอยู่ในถ้ำไหมผมว่าเออซีรีส์นี้เราควรอยู่ในถ้ำว่ะทุกคน เอออยากอยู่ในถ้ำอ่ะอยากอยู่แบบบ้านหนูโง่ๆอ่ะ เออไอเจอรี่ ทำไมลูกอยู่อย่างเงี้ยลูกฮะเดี๋ยวพ่อว่าเองเอาใหม่เดี๋ยวมานี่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 มา มานี่มามานี่มาเดี๋ยวเราจัดสรรปันส่วนให้เขาใหม่ก็ได้นะทุกคนตัวเดี๋ยวสิอย่าขยันทำงานขนาดนั้น โธ่นี่ก็ขยันเหลือเกิน ปิดไว้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอ่าตามมาตามมานี่ตามมานี่เจอรี่ตามมานี่เออแล้วก็เราจะปรับให้เขาเป็นอยู่นิ่งก่อนแล้วกันอ่ะรออยู่นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายบ้านให้เขากันนะทุกคนนะหลังนี้ผมว่าเราต้องย้าย <laughs> ผมว่ามันไม่ต้องเรียกย้ายหรอกมั้งเรียกเอ่อ ให้เขาเก็บของมาใส่ตรงนี้นะเออมาเดี๋ยวเราจะต้อง mark บ้านให้เขาใหม่นะครับผมซึ่งถามว่าทำไมไม่เอาบ้านอยู่ในกรง ก็ไม่เป็นไรเราเอาอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวนะเราจะคลิกขวาที่ตัวเขาคลิกตรงนี้แล้วก็เซตตรงนี้ให้เป็นบ้านของเขานะครับโอเคเรียบร้อยเนาะแล้วก็หีบเนี่ยพี่เวฟว่าเราต้องย้ายว่ะ เออของเต็มตัวกูเลยหีบเนี่ยผมว่าเราต้องย้ายเราก็ต้องคลิกขวาที่ตัวเขานะครับคลิกขวาที่หีบแล้วก็ให้เขาเซตของเก็บไว้ตรงหีบเนาะเอาไว้อ่ะหีบเนี่ยก็ได้โอเคเรียบร้อยแล้วก็เก็บของเอาไว้โอเค แค่นี้ก็น่าจะเสร็จละมั้งแล้วก็เดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยผมว่าเราต้องปิดไอ้นี่ก่อนว่ะ อีกามึงร้องทำไมเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องปิดไอ้ตรงน้ำก่อนผมกลัวเขาตกน้ำตายอ่ะ เออเอานี่มา แล้วก็เออแล้วก็มีน้องบอกว่าพี่เวฟย่างพี่เฟรมได้ไหม <laughs> no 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 เราไม่ทำร้ายพี่เฟรมขนาดนั้นเอานี่มาเอานี่มาอ่าเรียบร้อยนี่เราจะเอาผมจะปรวนปรวนไว้เลยแล้วกันเนาะปรวนไว้ตรงนี้โอเคแล้วก็ใส่อันนี้ไว้ตรงนี้ โอเคการเขาตกน้ำตายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไปโดนน้ำที่อื่นนี่ก็ไม่รอดนะทุกคน ลุยทำงาน ลุยโลดเออนี่แหละเออเนี่ยมาเก็บไว้เออโธ่ หนูรู้จักทำงานแล้วตัวนี้ไปไหนแล้วเนี่ย เอา what อืม เอา เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนทำไมมีแต่บล็อก มึงไปไหนพี่เฟรมไอพี่เฟรมสองเอาเดี๋ยวพี่เฟรมสองหายไปเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เฟรมสองครับคุณพี่เฟรม <laughs> กูว่าหายแล้วมึงเนี่ยพี่เฟรม พี่เฟรมสองกูว่าหายไปแล้วมึงเนี่ยโอ้โถ ผมว่าเราต้องทำพื้นที่เรียบแล้วก็ขังพวกเขาไว้แล้วก็ให้พวกเขาทำงานของพวกเขาว่าถ้าเกิดว่าเรามาปล่อยอย่างนี้นี่มันมีสิทธิ์ที่เขาจะไปแบบบั๊กอยู่สักที่อ่ะเขาอาจจะไปยืนนิ่งหรืองีบก็ได้ทุกคน ยังไงวะ นั่นไง โอ้ยด้วยความโง่ของมึงมึงก็ไปทุบออก โอ้โห มึงโง่จังวะ โอ้โหเอ้ยเออ โอ้โหด้วยความฉลาดของหนูธรรมดาทุกคนมันเป็นแค่บอท <laughs> มันเป็นแค่บอท โอเคมาเดี๋ยวว่าเรามา mark ตรงจุดบ้านดีกว่าครับผมซึ่งพี่เวสอยากจะสร้างบ้านผมว่าเราย้ายทุกอย่างไปอยู่ใต้ดินเดี๋ยวก็เอาหนูไปอยู่ใต้ดินเราไปเป็นบอสใต้ดินดีกว่าเนาะซึ่งบ้านเนี่ยพี่ว่าเราจะเอาไว้ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะใช่เราจะทำเป็นแบบ บ้านรูหนู อ่าบ้านรูหนูเราจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ ไป บ้านรูหนูแต่ว่า part ในการสร้างนี่ผมว่าผมจะต้องไปเล่นนอกรอบอะเพราะว่าบ้านมันจะใหญ่มาก เพราะว่าผมจะต้องย้ายลงไปแล้วไปขุดอะไรทุกอย่างอยู่ข้างล่างหมดใช่เออแล้วก็มีเออแล้วก็มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับทำหนูไอ้นี่หน่อยสิหนูอะไรนะหนูลงเหมืองเออว่ะเราต้องไปหาหนูในเหมืองว่ะ เออว่ะเนาะเราต้องไปหาหมูหนูในเหมืองอะงั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยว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 หนูเฟรม หนูเฟรม อ่าหนูเฟรมอย่าเพิ่งไปไหนนะหนูเฟรมอ่ะหนูเฟรมกินชีสไหมลูกเอาไป ไอ้ของขวัญต้องก่อนให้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 แล้วก็เดี๋ยวนะเราต้องปรับให้เขานิ่ง แล้วก็จับเข้ามาไปไปอยู่ในกรงก่อน <laughs> กูกลัวมึงหายกูกลัวมึงหายไม่ใช่หรอกเดี๋ยวหายมาชิบหายกูอีกเข้าไปลูกเฮ้ยมาดิเจอรี่ เจอรี่ลูกพ่อเอ็งอยู่ทำงานอยู่เจอรี่ เจอเอ้าเจอรี่เอ็งอยู่ไหนเจอรี่ลูกพ่ออยู่ไหนว่าเจอรี่กูเจอรี่เจอรี่อ๋อเจอรี่อยู่นี่โอเคเจอรี่อ่า เอ็งเข้าไปอยู่ในกรงกับเฟรมกันนะเจอรี่อ่าผู้ใดสองตัวอยู่ในกรงก่อนเดี๋ยวเราต้องไปหาเขาเรียกว่าหาหนูมาเพิ่มเพราะว่าผมอยากจะได้หมูหนูขุดเหมืองช่วยตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเราต้องเอานี้ไปด้วยป่ะเออนี่นี่นี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวนะเราสามารถ craft ได้โดยการใช้ชีสใช่ไหม ชีสจะ craft เป็นอันนี้ได้ฮะแล้วก็ส่วนผสมในการ craft นี้จะมีถ่านมี pickaxe เหล็กเหรอ pickaxe เอาเหล็กไปด้วยนิดนึงแล้วก็มีไม้ไม้เดี๋ยวเราไปเอาไม้ของพี่เฟรมตัดไว้เราอย่าใช้คำว่าพี่เฟรมเนี่ยเราต้องเรียกว่าเฟรมสอง <laughs> เออเราต้องเรียกว่าเฟรมสองเนี่ยนะโอเคแล้วก็ mod แผนที่นะครับผมพี่เวฟขอเปิดก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราจะได้หาหนูอ่ะเดี๋ยว อันนี้ อ่า ทำไมมึงอยู่มุมแบบแปลกประหลาดแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องตั้งค่าใหม่ก่อนทุกคน เราจะตั้งค่าไงให้ monster มันไม่เกิดอ่ะเพราะว่า monster มันเกิด อ้าว กูกดผิดปุ่มไม่บ้าเอ้ยเกมกูหลุดเฉยเลยเดี๋ยวเข้าเกมใหม่ก่อนแป๊บนึงโอ้โห mod แผนที่ไอ้บ้า โอเคกลับเข้าเกมมาละโอ้โห นอมอยู่ซื่อเถอะ กดผิดปุ่มชีวิตกูเปลี่ยนโอเคเดี๋ยวผมว่าเราต้องเดินหาหนูก่อนนะทุกคนไม่แน่ใจโอ้โหแล้วชีสจะพอเอ้ยชีสพอจับอยู่ โถเอ้ยนึกว่าไม่ไม่ไม่มีชีสพอเราต้องหาหนูในแผนที่ก่อนเพราะว่าหนูเนี่ยเขาจะหลบซ่อนอยู่ในถ้ำนะครับแล้วก็เราต้องหาพื้นที่ถ้ามีหนูในแผนที่ตรงไหนแสดงว่าตรงนั้นมีถ้ำเว้ยอ่าแต่ทำไมตอนนี้กูไม่เห็นหนูเลยเว้ยเนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยเนี่ยทุกคนข้างหน้ามีหนู ข้างหน้ามีหนูหนูน้อยอ่าข้างล่างเท้าเราเลยว่ะเราจะขุดลงไปเนี่ย <laughs> เหมือน ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ขุดหากบหาเขียดอะตอนเนี้ย <laughs> จริงนะเว้ยผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบ เหมือนไม่รู้ว่าเด็กบ้านนอกจะเคยหรือแบบไปขุดปูขุดอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยกูกูมีความรู้สึกอย่างนั้นมากเลยอันนี้ขุดหาหนู ไอ้บ้าเอ้ย มานี่เราเลิกพ่อเอ้ยอย่าเดินหนีดิหนู อย่าเพิ่งเดินหนี มันเดินหนีเราแล้วว่ะเรื่องนะโอ้โหไม่ได้เอาท็อตมาด้วยทุกคนมืดแน่เลยกูเดี๋ยวนะเอาอันนี้ครับอันนี้มาก่อนอ่าแล้วก็อันนี้อ่าครอมเป็น torch โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยถ่านเดี๋ยวถ่านเข้าไปหาข้างล่างก็ได้เออถ่านเดี๋ยวเราค่อยไปหาข้างล่างก็ได้นะไม่ไม่น่าจะยาก หนูอย่าเพิ่งไปขอก่อน มึงไปไหนเนี่ยเพื่อนเนี่ยโอ้โห โอ้โห ดีซีแต่เลเวนเดี๋ยวนะกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้หนูมามันต้องขี่บนหัวเราใช่ไหม หนูน้อยโอ้โหมึงไม่โดนน้ำตายเหรอวะน่ะเดี๋ยวนะอันนี้ปิดก่อน อันนี้ก็ปิดกั้นน้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวกูสร้างเขื่อนก่อนเดี๋ยวหนูกูหายนั่นไงเจอแล้วโอเคโอเคโอ้โชคดีนะน้ำตื้นไอ้หนูเอ้ยอันนี้ไป อ่า ยืนสิยืนยืนเออให้หายใจหายคอหน่อยเอาไปเลยนี่คือชีสของเจ้า ข้าวชีสไม่เจ้าแล้วเจ้าหนูน้อย เออเจ้าต้องเป็นของข้านี่จับหนูเดี๋ยวเราจะลองให้ทดสอบให้หนูตัวนี้เนี่ยผมว่าเขาจะสามารถไปขุดแร่ช่วยเราได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะขุดแร่ช่วยเราได้หรือเปล่าเราสามารถกดให้เขา follow me แล้วเราก็เดินขุดได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ กินไป กินไปมีตัวอะไรมาวะอย่าพึ่งนะเว้ยกินไปก่อนขอใต้หนูก่อน อย่าพึ่งมีตัวอะไรมาเออได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ตอนนี้คือเราเขาเขาติดตามเราอยู่เนาะเราจะ craft เป็นเดี๋ยวนะเราต้อง craft เป็นอันนี้เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องหา iron iron แล้วก็เราต้องใช้ iron แล้วก็ใช้ถ่าน ใช้ถ่านข้างบนโอเคเดี๋ยวมันไม่ร่วงวะเอาถ่านมานี่ถ้ากี่ก้อนก้อนเดียวเอามาทำไมเนี่ย อันนี้เออแล้วก็เราต้อง craft อันนี้ขึ้นมาครับผมแล้วก็ต่อไปเราต้อง craft อ่าเป็นเจ้า pickaxe ให้กับหนูก็คืออันนี้โอเค เราจะให้เขาใส่ แฮะ แล้วก็กดให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเราต้องตั้งค่านี่ก่อนดิเออเราต้องทำหีบให้เขาก่อนทุกคน หีบใส่เนาะเราต้องมีหีบให้เขาก่อน โอเคเดี๋ยวเรียกว่าเราต้องวางไม้ไว้หนึ่งบล็อกแล้วก็คลิกขวาเขาแล้วก็ให้ตรงนี้เป็นบ้านของเขานะครับแล้วก็คลิกขวาตรงนี้ให้ตรงนี้เป็นหีบของเขาแล้วก็ กดคลิกขวาที่ตัวเขาแล้วก็ปล่อยเขาไปหาแร่เราเลย ลุย let's go Let's go ไปสิไป หาแร่เลย โยโฮ ไม่เห็นหาแร่เลยปะ <laughs> กูไม่เห็นมันหาแร่เลยวะเดี๋ยว อย่านิ่งดิลูกใจคอไม่ค่อยดีเลยหนูทุกตัวที่ได้มาทีแรกมึงจะขี้เกียจแหละเลยยังไง เออเนี่ยเนี่ยเห็นพ่อขุดแร่ไหมลูกโอ๊ย diamond โอเคกูขุดเอาเลย diamond ฮะ easy ไหนลูก อันนี้อันนี้ทำอะไรอะลูกอ๋อเดินอันนี้กำลังจะไปขุดแร่แล้วครับผมจังหวะนี้ ยังนิ่งอยู่อ่ะเราให้เขาตามมาเราวันนี้เขาตามมาปะ โอเค เรียบร้อยเหมือนจะขี้เกียจหนึ่ง อี เอ นะทุกคนนะใช่เหมือนเขาจะขี้เกียจไปหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องออกเซิร์ฟเวอร์เข้าใหม่หนึ่งรอบไปเดี๋ยวพี่ขอออกไปหนึ่งเราจะต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่เพื่อที่จะให้มันรีไว้ถ้าเกิดว่าอาการหนูเป็นอย่างนี้นะอันนี้กูเดานะ <laughs> อันนี้เดานะเดาล้วนๆนะ สาธุมึงขยันได้พ่อเถอะลูก ขยันได้ไหมอันนี้ follow me อยู่ทุกคนเราจะเปิดแล้วนะฮึบไปเออเดี๋ยวมันต้อง reset มันต้อง reset มันต้อง reset เห็นป่ะเออเนี่ยได้ของมาแล้วเอาไปไหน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 ใส่หีบเป็นไงเป็นไงผมบอกแล้วหนูมันแค่แบบ อ่ะ เดี๋ยวมึงขุดแค่นี้เหรอลูกฮะมึง อันเดียว คือมึง ทำไมเราทำน้อยจังเลยอ่ะหืมทำไมเราทำน้อยตามนี่มาตามนี่มา ตามนี่มาตามนี่เออเนี่ยเห็นแร่ไหมลูกเห็นแร่เยอะแยะเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองทำงานนะลูกนะโอเคไปขุดแร่เลย อ่าเหมือนเขา <laughs> มึงจะขุดอันนี้มึงขุดไว้ค้างขาทำไมเนี่ยไปเอานั้นให้เสร็จก่อนสิ เนี่ยแล้วก็ขึ้นไม่ได้โอ้ตาย ตาย เอาเอาเอาเออเก็บเอาทุกบล็อกเอาเอาแล้วจะขึ้นมาเอาไหมเอา เอา เหมือนจะขึ้นไม่ไม่ขึ้นเอาเราโยนไปดิเอาเก็บใส่เอาเอาของกูใส่ด้วยเอาโอ้ยเจริญละลูกไปไปเราไม่ต้องอาชีพนี้หลักเราอะเออเราโง่เกินไปเราไม่น่าทำได้ <laughs> เราโง่ เราโง่เกินไปเราไม่น่าทำได้มาขึ้นไปบนบ้านเถอะไปเดี๋ยวพ่อพากลับบ้านไปพอแล้วเลิกใส่แล้วเดี๋ยวเราพ่อพ่อไปหาบ้านใหม่เองดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวเราจะเอาหนูตัวนี้ไปเป็นองครักษ์เราก็ได้ทุกคนเพราะว่าหนูมันจะสามารถเอาไปบวกหรือว่าไฟได้นะครับเออเราสามารถสั่งกองทัพหนูทีเดียวได้ด้วยนะเว้ย อ่าฮ่าฮ่ามันมีวิธีเว้ยมันเหมือนจะมีไม้คทาที่เอาไว้สั่งหนูไปกองทัพก็คืออันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นไม้คทาที่สามารถสั่งหนูได้แบบเป็นแบบถ้าเรามีหนูบริเวณนั้นเท่าไหร่ก็สามารถสั่งได้เท่านั้นอ่ะเอ้ยหรือว่าเป็นขุยแบบกูลืม น่าจะเป็นขุยนะ เออน่าจะเป็นขุยที่สามารถสั่งหนูได้เยอะๆ เออสามารถสั่งหนูแบบออกล่าอะไรเงี้ยหรือว่าตามเราอย่างเงี้ยมันสามารถสั่งหนูได้เยอะเว้ยเออเดี๋ยวเราค่อยสร้างกองทัพหนูค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน เออแต่ตอนนี้เราต้องกลับบ้านเพื่อที่ไปสร้างอะไรนะ ไปสร้างบ้านก่อนอยู่ในรู เดี๋ยวต้องไปสร้างบ้านอยู่ในรูก่อนโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยว part หน้าพี่จะทำห้องนะครับผมแล้วก็ทำบ้านใต้ดินเอาไว้รอเลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเวียจะมารีวิวให้ดูว่าเราสร้างบ้านข้างล่างเนี่ยใต้ดินเนี่ยเป็นยังไงบ้างเออเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะนั่งขุดมันก็ น่าจะนานเกินไป <laughs> เออมันน่าจะนานไปโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นใจวิวด้วยกันนะผมเดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำบ้านใหม่ใต้ดินกันเออแล้วเราก็จะเอาหนูทุกอย่างไปอยู่ใต้ดินปลูกต้นไม้ใต้ดินอะไรอย่างนี้ใช่เราจะได้แบบทำตุ้มเอาอย่างอย่างเอ๊ะมาเยอะมาเยอะมาเยอะใจเย็นครับใจเย็นครับลงมาแล้วครับลงมาครับอ่ะลูกไปอยู่ในกรงกันไปลูกอ่ะเออไอตัวนี้ชื่ออะไรดีวะ ไอตัวนี้ชื่อ ชื่อ บักคำพานไม่ใช่ละ ว่ากูออกไปไหมนอนได้ไหมไม่ได้ด้วยโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ อยากนอนน่ะนอนไม่ได้ข้างนอกมีแต่ monster